เที่ยวสวนสัตว์ไทยไปด้วยกัน สวัสดีค่ะ พิมพ์ตั้งมุยนะคะ แล้ววันนี้พิมพ์อยู่ที่สวนสัตว์นครราชสีมา โคราชซูค่ะ โอ้โห ทุกคนดูทางเข้าดี มีอะไรบ้างเนี่ย 1 2 3 4 5 วันนี้นะคะ พิมพ์จะพาไปดู Big Five 5 ผู้ยิ่งใหญ่แห่งทุ่งหญ้าแอฟริกา ตามไปดูกันได้เลย ไปเลย
Big Five 5 ผู้ยิ่งใหญ่แห่งทุ่งหญ้าแอฟริกาเดียวเท่านั้นในประเทศไทยจุดไฮไลท์สำคัญของสวนสัตว์โคราชเลยค่ะ
ที่ เป็น
ซึ่งนอกจากจะนำมาจัดแสดงแล้วเป็นการช่วยอนุรักษ์สัตว์ใหญ่ทั้ง
ยัง
5 แห่งแอฟริกาด้วยค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้พิมพ์ก็มาอยู่ที่จุดเช็คอินแรกแล้ว ตรงนี้นะคะจะเป็น1ใน 5 Big Five ของสวนสัตว์โคราชค่ะ
นั่นไงเห็นแล้วพี่สุดหล่อมียกคอทักทายด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สามสหายบายโคราชสู่
สาย
ผมพี่นันครับ
ผมพี่เด่นครับ ผมพี่ปิยะครับ
สวนสัตว์นครราชสีมายินดีต้อนรับนะครับวันนี้มาแปลกนะครับ เพราะไม่ได้เตรียมกัน
ครับ
สัตว์ชนิดแรกของเราก็คือควายป่าแอฟริกา
สำหรับควายป่าแอฟริกาของเรานะครับนี่ก็เป็นสัตว์ที่นำเข้ามาเลยเพื่อจัดแสดงและก็บำรุงเลี้ยงนะครับให้สมกับฉายาว่า The Big Five แห่งทุ่งซาวาน่าในสวนสัตว์นครราชสีมาของเรานะครับตอนนี้เรามีน้องสมรักนะครับที่ยืนอวดโฉมให้กับนักท่องเที่ยวได้ชมโฉมอยู่นะครับให้กำเนิดลูกมาแล้วกับแม่สมควรนี่ลูกเขา5ตัวนะครับ
สมรัก
คุณพี่คนนี้นะคะ ชื่อคุณพี่สมรักนะคะ พี่คะ พี่สมรักมาหาน้องหน่อยดิ พี่สมรักเร็วน้องจะมาถ่ายรูป มาเร็ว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  อุ้ยพี่เขาฟังรู้เรื่องด้วย
เรียกพี่สมรักพี่สมรักก็มา พี่เขารู้ชื่อตัวเองด้วยอ่ะเก่งมากเลย
Big Five ชนิดที่ 2 นะคะ ก็คือช้างแอฟริกา นี่ถ้าใครไม่เคยเห็นช้างแอฟริกานะ จะต้องมาที่โคราชที่นี่เลย เพราะว่าเป็นที่เดียวในประเทศไทยค่ะ ที่มีช้างแอฟริกาตัวเป็นๆมาให้เราเห็นแบบนี้
ตอนนี้อายุ38ปีครับผมชื่อว่าพ่อแอปครับมีพ่อหนึ่งแล้วก็ลูกสาวหนึ่งครับ
ทั้งหมด 2 นี่น้องสีมา เพิ่งจะอายุครบ 11 ขวบนะคะ ไปเมื่อวันที่ 23 มีนานี่เอง
พี่สุชาติครับ
พี่เลี้ยงเขาดูแลเขาทุกๆเช้าเขาก็จะไปตรวจร่างกายของเขาว่ามีบาดแผลตรงไหนไหมมีความสมบูรณ์ผิดปกติอะไรไหมแล้วก็จะมาดูส่วนแสดงว่ามีความปลอดภัยกับสัตว์ไหมก็จะปล่อยน้องออกมาที่ส่วนแสดงตรงนี้
อ๋อเขาฟังภาษาไทยรู้เรื่อง
ครับผม
ติดตั้งโปรแกรมภาษาไทยไว้เรียบร้อย ขอแรดสักวันนะคะ แต่เราแรดหลายวันแล้วอะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับ Big Five ชนิดที่ 3 นะคะ ทุกคนก็คือพี่แรดขาวนั่นเอง ซึ่งที่สวนสัตว์โคราชเนี่ยมีน้องๆทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันแสนรักกับแสนดี
แสนรักกับแสนดีครับ
ค่ะ อายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุตอนนี้10 ปีครับมีผู้ดูแลด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
สืบดอนครับสืบจบกครับ
และเป็นสัตว์ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์มากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะแรดขาวเหนือที่ใกล้สูญพันธุ์อย่างมาก และแรดขาวใต้ที่ใกล้จะถูกคุกคามแล้ว ด้วยความที่นอของเขาเนี่ยมีมูลค่ามากกว่าทองคำอีก มนุษย์เลยได้ทำการไล่ล่าและนำนอของเขามาขายนั่นเองค่ะ ซึ่งในแอฟริกาเนี่ยมีแรดถูกฆ่ากว่า1,000 ตัวเลย น่าสงสารนะที่สวนสัตว์โคราชเลยได้นำแรดขาวมาเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของ Big Five เพื่อการอนุรักษ์นั่นเองค่ะ
เห็นเขาบอกว่า อึของน้องๆเนี่ยสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับนี่เป็นนโยบายของท่านผู้อำนวยการเลยท่านเล็งเห็นเรื่องของความสำคัญการลดโลกร้อนนะครับ
ค่ะ
ก็เลยเรานำ ก็คือมูลของแรดเนี่ยไปหมักเป็น ดินสำหรับที่จะเพาะปลูกต้นไม้ เราให้ชื่อว่าดินพลังแรดนะครับ
มีจำหน่ายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับติดต่อได้เลยที่ฝ่ายงานการตลาดหรือว่า
Walk in ได้
Walk in ได้เลยครับผม
ชื่อเท่มากชื่อดินพลังแรดค่ะหูตัวใหญ่มาก Big Five ชนิดที่ 4 นะคะ ก็คือพี่สิงโตแอฟริกานั่นเอง ที่อยู่ด้านหลังของเรานะคะ พี่สุดหล่อล่ำบึกคนนี้ชื่อว่าพี่นายักษ์ค่ะ อยู่กับแฟนสาวนะคะ แฟนสาวเขาชื่อว่าซีซ่า
ณพลมามะเริงครับผมเป็น keeper นะครับประจำส่วนแสดงของสิงโตครับ
นี่อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้น้องอายุ 14 ปีครับ
อุ้ยอายุเฉลี่ย 14 ปีก็คือแก่แล้วใช่ไหมคะ
ชราแล้ว
ใกล้สู่วัยชราแล้ว
ครับผม
แต่พี่เขายังดูหนุ่มแน่นอยู่เลยอ่ะ
ครับ
ยังดูแบบไม่โทรมเลย ผู้สาวของเขาล่ะคะ
อ๋อน้อง 13 ปีมาพร้อมกัน
นี่คืออาหารเขาทุกคน
ครับผม
เดี๋ยวเราจะให้อาหารน้อง บอกว่ากินวันหนึ่ง4 กิโลเลย
กิโลครับต่อตัวต่อวัน
ต่อตัวต่อวันเลยนะโอ้ แซ่บ
อันนี้จะเสิร์ฟน่องไก่ให้กับสุดหล่อของเรานะครับวันนี้
ตอนนี้ยังมี baby ไหมคะ มีลุ้นไหม
อ๋อมีลุ้นครับ
มีลุ้น baby
น้องกำลังจะผลิต
กำลังจะ
ปีนี้น่าจะได้อีก
ต้องทำงานด้วยนะ
ใช่
<laughs> ต้องบอกน้องทำงานเยอะๆนะ ให้คุ้มค่าอาหารหน่อยนะ ก็มาถึง Big Five ชนิดสุดท้ายนะคะทุกคนก็คือพี่เสือดำดาวนั่นเองคือว่าน้องกาฟิลค่ะชื่อเป็นแมวส้มและหน้าตาเขาก็คล้ายๆกันอยู่นะ แต่อันนี้ไม่ใช่แมวส้มนะ แมวเป้า
พี่สายชนครับแต่อยู่ที่ ส่วนแสดงของ ทางสัพพุล่าพวกเสือกาฟิลนี่อายุ 17 ย่าง 18 แล้วครับ ก็ถือว่าถ้าเป็นผู้ล่าเนี่ยอายุประมาณนี้ก็ถือว่าอายุมาก แล้วสำหรับฟิลเนี่ย ถ้าสมมุติอยู่ในป่าอายุอาจจะไม่ถึงแต่อยู่ในส่วนแสดงอย่างเงี้ยก็ได้รับการดูแลในเรื่องอาหารสุขภาพ มีสัตวแพทย์ดูแลเขาก็เลยอายุมากกว่ากรอบธรรมชาติที่กำหนด
ดูจากหุ่นน้องก็รู้ค่ะว่าเลี้ยงดีแค่ไหนนะคะ อีกตัวหนึ่งล่ะคะที่เป็นเสือดำ
ชื่อว่าน้องเจเน็ตอายุน้อยกว่ากาฟิลปีหนึ่ง
เดี๋ยวมาดูลีลาน้องกาฟิลตะครุบเหยื่อกันเห็นตุ้ยนุ้ยแบบนี้จะมีแรงขึ้นไหมเนี่ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
พี่แกก็คล่องเหมือนกันนะเนี่ยก็ได้กินไปแล้วค่ะน้องไก่มากพี่เสือ
แล้ว เก่ง
ส่วนน้องเจเน็ตวันนี้เราไม่เห็นนะเพราะน้องเขาไม่ค่อยสบายเลยเห็นแต่พี่กาฟิลคนเดียว
เสือดำกับเสือดาวเนี่ยบางคนเขาไม่รู้คิดว่ามันเป็นคนละชนิดกันเพราะว่าสีมันก็ต่างกัน อันนี้หนูสอบถามข้อมูลหน่อยว่าสองสายพันธุ์เนี่ยมันเป็นพันธุ์เดียวกันหรือเปล่าทำไมสีมันถึงต่างกันคะ
เขาเป็นเสือชนิดเดียวกัน มันเกิดในเรื่องของเม็ดสีเมลานินเกิดมีขนสีดำออกมา
แต่จริงๆเราดูลายสีดำก็ยังมี
ใช่ ถ้าเราสังเกตดีๆมีแสงจ้าๆนะ
กลมๆอยู่
เราจะเห็นลายของเสือดาวเนี่ยซ่อนอยู่
ถือว่าเป็นความหลากหลายที่ธรรมชาติคัดสรรนะคะ ให้มีความสวยงามขนาดนี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ชนมากๆนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ภารกิจตามหา Big Five 5 ผู้ยิ่งใหญ่แห่งทุ่งหญ้าแอฟริกาของเราก็เป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นไงคะทุกคนได้เจอกับ 5 ผู้ยิ่งใหญ่ตัวเป็นๆแล้วก็แบบใกล้ๆเลย ถ้าใครอยากมีประสบการณ์แบบพิมพ์นะคะ จะต้องตามมาดูที่สวนสัตว์โคราชเลยค่ะ
EP หน้าห้ามพลาด ไปกอบกู้นกกระเรียนสายพันธุ์ไทยที่สูญพันธุ์ไปแล้วกว่า 50 ปีกันรวมทั้งแวะไปทักทายน้องๆ แต่ละโซนในสวนสัตว์ด้วย ติดตามความสนุกได้ใน EP หน้าเลยค่ะ